มาตัดท่อนพันธุ์ อ้อยแดงน้ำผึ้ง เป็นอ้อยเคี้ยว เอาจริงๆคือ เขาก็พาเรียกมาอีกที เราก็รับมาเราก็ ต้องเรียกต่อเพราะว่าก็พยายามหาอยู่ว่า ต้นกำเนิดมาจากไหนแต่ถ้าเป็นอ้อยโบราณมันก็ยากนี่แหละ แต่ เป็นอ้อยแดงที่ เคี้ยวกรอบแล้วก็ ลำใหญ่ พูดถึงก็ ถ้าดูแลดีนะนู่น ในแปลงลำ คือ ลำใหญ่มากพวกนี้ จะเก็บไว้ทำโมเดล <laughs> ที่ลำที่ใหญ่ๆนี่ แล้วก็สวยมากคือ ยังไงล่ะสีแดงสวยอ่ะ ก็สมกับเขาเรียกแดงน้ำผึ้ง แล้วก็เป็นอ้อยเคี้ยวที่อร่อย มาก อีกสายพันธุ์หนึ่งที่บอกว่ามากเพราะว่าเหมือน ชานเขาเนี่ยเรา พอเรากัดเข้าไปแล้วมันจะหอมเหมือนน้ำผึ้งแต่ว่ามันรีดน้ำไม่ได้ แต่หอมเอ้ยไม่ใช่หอมเหมือนน้ำผึ้งเอ้ยหอมใบเตยเหมือนใบเตย น่าจะเรียกแดงใบเตยมากกว่า <laughs> คิดว่าแต่ชานหอมเวลาเคี้ยว แล้วก็กรอบ นี่ยังหอมอยู่เลย แต่พอรีดน้ำออกมาแล้วน้ำจะแดงแดงแล้วก็ ถ้าติดยอดมากก็จะดำคือสรุปแล้วคือรีดน้ำ ไม่โอเคสีไม่สวย แต่ถ้าเรื่องเคี้ยวนี่ยอมรับว่า โอเคเลยก็ถือว่าเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่ง ที่น่าสะสมเพราะว่าสวย สีสวยมากนะ ไม่รู้ว่าในกล้องมองว่าจะสวยไหมแต่ว่า เนี่ยที่สัมผัสอยู่เนี่ยมันสวย เดี๋ยวจะลอกกาบ แล้วจะมาโชว์อีกทีหนึ่ง สำหรับแดงน้ำผึ้ง นี่ เนี่ยกาบเขาจะออกโทนขาวนะ โทนขาวสว่างสว่างครับถ้าเขียวคือ เหมือนสุพรรณเหมือนอะไรมันจะเขียวเข้มอะเรามองออกถ้าเราปลูกเราจะรู้ว่ากาบขาวกับเขียวมันเป็นยังไง เนี่ยมันจะเป็นอ้อยที่แบบโทนกาบขาวแต่ว่าลำแดงสีสวยมากสวยมากจริงย้ำอีกทีว่า สวยแล้วก็ชอบ เป็นข้อ ลำตรงๆจะเป็นทรงลำตรงแล้วข้อเหมือนจะข้อใหญ่อะไรประมาณเนี้ยเนี่ย ก็ถือว่ามีเสน่ห์ไปอีกอย่างไม่ได้ข้อรัดเหมือนพวกแดงฟินด้าหรือมอริชาร์ดอะไรประมาณเนี้ยอันนี้เป็นตระกูลแดงแต่ข้อตรง ข้อใหญ่ลำตรง ก็ถือว่าเป็นอ้อยที่น่าหลงใหลอีกหนึ่งสายพันธุ์ ที่เราสะสมไว้ในไร่ ขอ เลยจบรีวิว นี้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวถ้ามีลำใหญ่ๆสูงๆเดี๋ยวเราพามาดูกันอีกรอบหนึ่ง